ทาวน์เฮ้าส์ 3 ชั้น 20 ตารางวา บ้านกลางเมืองเออร์บาเนียน พระราม 9 วงแหวน ถนนกรุงเทพกรีฑา บ้านสวยน่าอยู่ ใกล้โรงเรียนนานาชาติเวลลิงตัน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก มีส่วนหย่อมสำหรับพักผ่อนและสนามเด็กเล่น คลับเฮาส์และความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา บ้านกลางเมืองพระราม 9 วงแหวน ทาวน์เฮ้าส์ 3 ชั้น เนื้อที่ 20 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตร ตัวอาคารหน้ากว้าง 5 เมตร ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องเก็บของ 2 ที่จอดรถ หน้าบ้านหันทางทิศเหนือ ตำแหน่งที่ตั้ง บ้านกลางเมืองพระราม 9 วงแหวน ถนนกรุงเทพกรีฑาแขวงทับช้างเขตสะพานสูงจังหวัดกรุงเทพ หมู่บ้านอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑาระหว่างซอย 20 กับ 22 แถมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แก่ เครื่องปรับอากาศ 5 เครื่อง มุ้งลวดกันยุงและผ้าม่าน เคาน์เตอร์ครัว built-in ต่อเติมหลังคาหลังบ้าน ปั๊มน้ำและแท้งน้ำ มีส่วนพื้นที่สำหรับซักล้าง เหมาะสำหรับอยู่อาศัย หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้สถานที่สำคัญใกล้เคียงได้แก่ เดอะไนน์พระราม 9 โฮมโปร ซีคอนสแควร์ เดอะมอลล์รามคำแหง เดอะมอลล์บางกะปิ เซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระราม 9 แม็กแวลู โชดีซีพระราม 9 สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เอแบก เชื่อมต่อถนนสายหลักหลายสาย เข้าออกได้ 2 เส้นทาง จากถนนรามคำแหง 60 และถนนศรีนครินทร์ เชื่อมต่อทางด่วนพระราม 9 มอเตอร์เวย์ เพียง 30 นาทีถึงใจกลางเมืองเช่น เอกมัย ทองหล่อ เพียง 20 นาทีถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สถานีบ้านทับช้าง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก คลับเฮาส์ สาธารณูปโภค และความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ห้องออกกำลังกายฟิตเนส มีส่วนหย่อมสำหรับพักผ่อน และสนามเด็กเล่น มีกล้อง CCTV และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ